ซึ่งมีสมาชิกในกลุ่มดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงนางสาวธิดามนุสิทธิ์แสดงเป็นยิ่งเฟิร์นค่ะ
ยิ่งเปิด
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิจินีเจดีนะ
อะไรวะหัวเวทบางสมิธ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุภสรเต็มรับบทเป็นพิธีกรค่ะ
สวัสดีครับผมแสงทิพย์กรมอักษรแสดงเป็นอภิแสงครับ
และดิฉันนางสาวชมพูชีรับบทเป็นผู้บรรยายค่ะ ขอเชิญรับดูและรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้จะเป็นการปราศัยหาเสียงนัดสุดท้ายของสองพรรคยักษ์ใหญ่ และพวกเขาก็ได้ลงสมัครในปาร์ตี้ลิสต์ด้วยครับ
และพบกับ
กองเชียร์ด้วย
และพบกับผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเบอร์ดี้ค่ะ พบกับผู้สมัครพรรคประชาร่วมใจเบอร์เกอร์ค่ะ เชิญ
ไปพบกับเขาเลย
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวยิ่งเฟิร์นค่ะมาจากพรรคเพื่อไทยนะคะดิฉันไม่ได้โดนยิ่งใครนะคะแต่ดิฉันแตกหน่อมาจากคุณ บูรพาพยัคฆ์นะคะ นโยบายของพรรคเพื่อไทยนะคะจะแจก iPad ให้กับนักศึกษานะคะ iPad สิบนะคะแล้วก็ฟรี Wi-Fi ทั่วทั่วประเทศไทยนะคะ เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะคะให้ปริญญาจัตวานะคะคนละ ร้อยละเก้าจุดเก้านะคะขาดตัวนะคะห้ามต่อห้ามเกินค่ะ ยังไงก็ฝากเบอร์ของดิฉันด้วยนะคะนางสาวยิ่งเฟิร์นแมนุสิทธิ์ค่ะพรรคเพื่อไทยเบอร์เบอร์ดี้นะคะ
ไม่เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ท่าน พี่แสงผู้สอน พรรคประชาร่วมใจ ใครว่าผมทำแล้วพูดแล้วไม่ทำ ผมทำแล้ว ผมทำบ้างไม่ทำบ้าง นโยบายของผมก็คือ อะไรวะ เรียนฟรีสิบห้าวัน ยกเว้นโรงเรียนใหญ่ๆระดับจังหวัด จ่ายเพิ่มโรงเรียนละพันห้า เพิ่มประกันรายได้เกษตรกร ครัวเรือนละหนึ่งหมื่นบาท เพิ่มเงินน้ำท่วมท่วมมากได้มาก เรา เราจะเอาเขาพระประธานขึ้นมา เลือกพรรคผมประชาร่วมใจเบอร์เกอร์ครับ
ค่ะจากการดังกล่าวนะคะ ก็อยากให้เป็นข้อคิดสำหรับเพื่อนๆนะคะว่าเอ่อถึงแม้ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เลือกตั้งในเอ่อแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังแบบได้เลือกตั้งในระดับต่างๆไม่อาจจะเป็นหัวหน้าห้องหัวหน้ากลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เลือกตามการใช้เหตุผลนะคะ ไม่ใช่ใช้อุดมคติเดิมๆที่ผ่านมาแบบเรียกตามเสียงประชาชนค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเสร็จเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ